สวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้ผมจะมาสอนทำเหรียญตาสี่ระดับในอีเวนท์ที่มีชื่อว่า The Takeover นะครับใน map ที่มีชื่อว่า Natural Disaster Survival หรือ map หนีภัยพิบัตินะครับเรียกเป็นภาษาไทยเมื่อเราเข้ามาใน map แล้วให้เราขึ้นมาด้านบน เราจะเห็นคำว่า The Takeover อยู่นะครับตั้งโดดเด่นเลยสงสัยจะกลัวไม่เห็นโอเค จากนั้นให้เราเดินไปใกล้ๆนะครับมันจะขึ้นหน้าต่าง quest ให้เราทำแบบนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูเหรียญตาระดับ noob กันเลยดีกว่านะครับกดปุ่มสีฟ้ารับ quest ได้เลยสำหรับ quest แรกเนี่ยอันนี้มันไม่ยากนะครับคือเราจะต้องรอดจากภัยพิบัติทั้งหมด สอง ครั้งนะครับนะแล้วเมื่อเรารอดครบ สอง ครั้งแล้วนะครับเราก็จะได้ตัวเหรียญตาแบบนี้มาเลยนะครับต่อมาเหรียญตาอันที่ สอง คือเหรียญตาระดับโปรนะครับเมื่อเรารับ quest แล้วเราจะได้ตัวกระป๋องสีมาด้วยนะครับนะแบบนี้สำหรับวิธีการทำ quest สองคือเราเนี่ยจะต้องเอากระป๋องสีไปพ่นสีในด่านต่างๆนะครับนะให้ครบทั้งหมด ยี่สิบ จุด และเรานั้นจะต้องรอดจากตัวด่านนั้นๆด้วยนะครับวิธีการพ่นสีนะครับก็ให้เรากดคลิกที่บล็อกสีม่วงแบบนี้นะครับเมื่อพ่นเสร็จมันก็จะขึ้นชื่อของเรานะครับและเมื่อจบหนึ่งรอบแล้วนะครับมันก็จะขึ้นบอกเราทางด้านขวาล่างนะครับว่าเรานั้นได้กี่จุดแล้วนะครับแล้วเมื่อเรา paint ครบทั้งหมด ยี่สิบ จุดเราก็จะได้ตัวเหรียญตาแบบนี้มาเลย ต่อมาจะเป็นเหรียญตาระดับ master สำหรับวิธีการทำนะครับเราจะต้องเอาสเปรย์เนี่ยนะครับนะหรือว่ากระป๋องสีนะครับไปพ่นตรงจุดที่มีป้ายแบบนี้เพื่ออัญเชิญตำรวจมาแบบนี้นะครับโดยเราจะต้องทำแบบนี้ทั้งหมด สิบสอง รอบและจากนั้นเราจะต้องอยู่จนกว่าเกมจะจบนะครับอันนี้เนี่ยเราสามารถ paint ซ้ำได้นะครับและเมื่อเราทำครบเราก็จะได้เหรียญตาระดับ master แบบนี้มานะครับต่อมาเหรียญตา Extreme เหรียญตาสุดท้าย วิธีการทำก็เหมือนเดิมเลยนะครับคือให้เราเอาสเปรย์เนี่ยนะครับนะหรือว่าตัวกระป๋องสีเนี่ยไปฉีดตรงจุดที่มีป้ายนะครับเพื่ออัญเชิญตำรวจแบบนี้และให้เรานะครับเอาชีวิตรอดจนกว่าเกมจะจบนะครับโดยไม่ให้ตำรวจจับเราได้นะครับนะโดยเราจะต้องรอดนะครับทั้งหมด สาม รอบนะเมื่อทำครบทั้งหมด สาม ด่านหรือว่า สาม รอบแล้วเราก็จะได้ตัวเหรียญตาแบบนี้มาเลยนะครับวิธีการทำเหรียญตาสีระดับใน map หนีภัยพิบัติก็มีเท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละครับ bye